สวัสดีค่ะ วันนี้ AP Variety จะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวปอประทีปนะคะ ที่ชะอำแต่มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรไปชมกันค่ะ ที่นี่เขามีน้ำส้มสองแบบนะคะ มันเป็นแบบเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็ออกเปรี้ยวหวานค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเมืองเพชรนะคะ ถั่วงอกเขาจะหัวโตหน่อยกินอร่อยค่ะ ส่วนตัวน้ำซุปอร่อย ลูกชิ้นอร่อย อร่อยนะคะ เส้นอร่อย แต่ว่าติดนิดนึงเครื่องในเหนียวไปหน่อยค่ะ แต่ในส่วนของหมูตุ๋นเขานุ่มค่ะ
กินไปเลยกินไปเลย
ที่นี่ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีน้ำปั่นแล้วก็ลูกชิ้นด้วยค่ะ
อันนี้กุ้งแห้ง โอ้ยน่ากินอ่ะถั่วงอก
ถ้าใครไปชะอำนะคะ แล้วเช็คดูร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังร้านนี้จะขึ้นมาเลยค่ะ ตอนแรกก็เข้าใจว่าปอประทีปคือก๋วยเตี๋ยวเรือหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาแล้วแหละ มีหมู มีหมูตุ๋น มีเนื้อด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องใน มีลูกชิ้น มีน้ำปั่น มีของหวาน เรียกว่าไปที่นั่นคือครบจบทุกอย่างเลยค่ะ น้ำซุปอร่อยเข้มข้นค่ะ แล้วเครื่องปรุงก็จะมีพริกน้ำส้มแบบสองแบบเลยนะ แปลกดีแต่อร่อยมาก ส่วนพิกัดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในคำอธิบายนะคะ เผื่อใครไปชะอำอยากจะลองชิมร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ ลองแวะไปร้านนี้ดูค่ะ